ไทยแบบระดับตำนานอย่างพี่จ๋อม Theatre ค่ะที่เหมือนเราเข้าวงการมาก็เห็นรู้จักแบรนด์นี้แล้วตั้งแต่แรกตั้งแต่เด็กๆเลยอะหันมาสนใจแบบทางด้านเอ่อ sustainability ให้แบบเหมือนในเรื่องของผลกระทบที่อุตสาหกรรมแฟชั่นส่งผลยังไง เราก็รู้สึกว่าเออดีใจแล้วเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะคะอืม
อย่างเราก็มาเป็นในฐานะนางแบบใช่ไหมคะวันนี้
เออวันนี้เหรอคะเขาบอกว่ามาเป็น friends มาเป็นเพื่อนของ Theatre ค่ะใช่แต่ว่าวันก่อนก็ไปถ่ายรูปเสื้อเสื้อยืดให้เขาค่ะ
ให้ฝากหน่อยค่ะพี่เชอรี่ฝากถึงโปรเจกต์นี้นะคะแบบสำหรับใครที่สนใจ
ค่ะก็สำหรับใครที่สนใจนะคะของ Theatre เนี่ยคือเขาได้คิดมาทั้งกระบวนการแล้วตั้งแต่แบบขั้นตอนว่าเขาเอาผ้ามาจากไหนใช้ผ้ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อขั้นตอนการผลิตที่เป็น made to order ก็อยากให้แบบถ้าใครชื่นชอบแล้วก็อยากจะสนับสนุนเสื้อผ้าที่เป็น slow fashion แล้วก็เน้นเรื่องของ sustainability นะคะก็ลองมาดูที่ของ Theatre ค่ะว่ามีแบบไหนที่ถูกใจแล้วก็สามารถสั่งซื้อสั่งทำสั่งผลิตได้นะคะมีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋า รองเท้าค่ะก็ก็ลองดูค่ะ
พี่เชอรี่ค่ะช่วงนี้เหมือนได้เดินสายรับรางวัล
อ๋อค่ะ
อ่าออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
เออค่ะไม่ได้ไม่ได้รับงานบ่อยขึ้นแต่มันมีงานมาให้รับบ่อยขึ้นเหรอ <laughs> ก็คือเหมือนมีโอกาสได้ได้ได้มาเจอผู้คนนะคะหลังจากที่โควิดก็ก็คงคิดว่าเงียบๆกันไปสักพักหนึ่งเนาะแล้วพอมันกลับมามีเหตุให้ต้องมาก็ก็มาได้ไม่ได้ไม่ได้ต่อต้านสังคม
เรียกว่าปีนี้เนื้อหอมไหมครับ
<laughs> ค่ะ อ๋อ ก็จริงๆแล้วอะพอมาปีเนี้ยที่คนหันมาใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะเรียกว่าหลากหลายวงการที่หันมาดูเรื่องแบบ sustainability อะมันทำให้เหมือนคนที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมอะค่ะอย่างตัวเราทำมาหกปีอย่างเงี้ยตอนแรกๆอะก็อาจจะแบบเหมือนไปพูดแล้วคนก็อาจจะไม่ค่อยได้สนใจประเด็นที่เราพูดสักเท่าไรแต่ว่าพอด้วยภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นหรือว่า climate change ที่มันเกิดขึ้นอย่างชัดเจนกับโลกเรามากยิ่งขึ้น คนก็ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมซึ่งเรานี่แบบว่าดีใจมากๆแล้วก็มันก็อาจจะทำไปให้เป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ไปร่วมงานกับคนที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นหน่วยงานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รักธรรมชาติด้วยหรือเปล่านู่นนี่นั่นไหมคะพี่
จริงๆแล้วอะคือเวลารับงานอะส่วนใหญ่ตอนเนี้ยก็คือต้องดูว่าสิ่งที่เขากำลังจะทำกับสิ่งที่เราสนใจเนี่ยมันไปกันได้หรือเปล่าอืมถ้ามันไปกันได้จริงๆมันอาจจะไม่ชไม่ใช่ต้องเป็นแง่มุมสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวเพราะว่ามันก็มีประเด็นอื่นๆที่เราสนใจอย่างอย่างเงี้ยเสื้อที่เขาขายแล้วเอารายได้ไปช่วยสนับสนุนเด็กที่ที่แบบไม่มีใครดูแลอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เออ Good cause อะเราก็อยากจะแบบสนับสนุนทำได้
อ่าเฉกเช่นกันละครก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าเป็นแบบสื่อถึงแบบธรรมชาตินู่นนี่นั่นเราก็แบบเลือกเป็นเป็นตัวเลือกสำคัญแรกๆเลย
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องถ้าเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือธรรมชาตินะให้เป็นแบบ
number one
<laughs> ความสำคัญมาอันดับหนึ่งเลยในการพิจารณาแต่ว่าตอนนี้ มีเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่เราก็แบบว่าไม่น่าเชื่อว่าจากการที่เราแบบไม่ตั้งใจว่าจะไม่รับละครเลยอ่ะพอเราอ่านเรื่องนี้แล้วเราแบบ ใจหวั่นไหวมีความหวั่นไหวอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกว่าอาจจะต้องรอรอเอ่อคุยให้มันแบบว่าเรียบร้อยทั้งหมดก่อนถึงจะบอกได้ว่าเออจะมีละครใหม่หรือยัง
แต่ตอนนี้ใจไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
หลายเปอร์เซ็นต์มากๆยังยังงงในตัวเองอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยมันมันมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราแบบว่าคิดเอาไว้ว่าเราแบบเอออยากจะเล่นแนวนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าพออ่านบทแล้วมันแบบ จิตใจหวั่นไหว <laughs> ค่ะ
มีการฉีกบทหรืออะไรยังไงเลยไหมคะพี่
เออฉีกบทไหมเหรอคะก็ ก็ไม่เคยเล่นบทแบบนี้นะคะอืม
ถ้าเกิดว่าแบบกลับมาปุ๊บมีเชอรี่เข็มอัปสรอยู่หน้าจอทีวีนี่ก็คือแบบต้องเป๊ะปังแน่นอนถูกไหมคะแบบ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้อันนั้นให้มันเป็นเรื่องของคนอื่นแล้วให้เป็นเรื่องของอนาคตแต่สิ่งที่แบบเราคิดทุกวันก็คือว่าเราตื่นมาแล้วเราแบบว่าตื่นเต้นอยากจะไปทำงานอยากจะเข้ากองถ่ายแล้วแบบมีความสุขอ่ะได้ได้ได้ ได้แบบเหมือนเอาเอาบทบทเรียนที่เราสะสมจากการทำงานในวงการอ่ะได้มา เรียกเรียกง่ายๆว่าลับมีดใหม่เหมือนกันเหมือนกันเนาะในการที่แบบมารับละครแล้วก็แบบให้เราได้ได้เล่นอีกทีมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าอาจจะทำให้ จุดไฟในใจได้บ้างเหมือนกันนะคะ
อย่างเราไม่ได้เล่นละครมานานเท่าไหร่แล้วนะ
หกปีค่ะ น่าจะหกเกือบเจ็ดนะคิดว่า
เขาขอใหม่ขอใหม่
เข้าใหม่จริงๆนี่คงตื่นเต้นมากอ่ะในการที่แบบตื่นไปถ่ายละคร
คิดภาพไหมคะว่าแบบวันที่เข้าไปในกองละครตัวเองจะเป็นยังไงจะเป็นเหมือนน้องใหม่เฟรชชี่อะไร
เราจะเหมือนน้องใหม่ไหมคะ
คิดว่าใช่เลยคิดว่าก็คงจะแบบว่าอุ๊ยมันมีอะไรยังไงที่แบบว่าที่เราคงต้องเรียนรู้เยอะเพราะว่าระบบการทำงานมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรนะคะ
ยังไงไหม ยังยังเป็นแบบช่องช่องเดิมอยู่ใช่ไหมคะ
ช่องเดิม <laughs> ค่ะ
ช่องในในดวงใจ
ช่องในหนึ่งหนึ่งในดวงใจค่ะ
มาถึงเรื่องที่แบบเรื่องการเรียนนิดนึง
เรื่องเรียนบ้างค่ะพี่เชอรี่เห็นเพิ่งจบหลักสูตรของออกซฟอร์ดค่ะตรงนี้
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
หลายคนก็งงว่าไปเรียนมาตอนไหนยังไง
เป็นออนไลน์ค่ะ
อ๋อ
ใช่เป็นออนไลน์ก็เรียนเรียนตอนเอ่อช่วงช่วงโควิดอะอยู่บ้านแล้วก็มันก็เป็นคอร์สเอ่อระยะสั้นค่ะแล้วก็เป็นประเด็นที่เราสนใจเพราะว่าอย่างตัวตอนนี้ทำบริษัทเอ่อที่ขายข้าวสิริไทยเนี่ยเป็นเอ่ออันที่เราไปรับซื้อช่วยเอ่อ เอ่อชาวนาที่ที่เขาทำนาแบบมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วเราอะ เราสนใจในเรื่องของการทำเอ่อธุรกิจเพื่อสังคมอะที่เหมือนแบบที่ผ่านมาถ้ามันเป็นบริษัทเล็กๆนะส่วนใหญ่มันไม่ไม่ค่อยรอดแล้วเราอะก็รู้สึกว่าเราจะทำยังไงให้ธุรกิจเพื่อสังคมมันไปรอดได้จริงๆอะไรเงี้ยเลยเลยเป็นที่มาของการอยากรู้ว่าการขับเคลื่อนเอ่อบริษัท ให้มันมีความแบบ sustainability ในทุกมิติอะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไปแบบสมัครคอร์สเรียนอันนี้ตัวเองอะโพสต์ด้วยความที่แบบเหมือนตั้งใจเรียนเวลาแบบว่าเขาให้ทำงานอะไรก็แบบโอ้โหตั้งใจมากเพราะว่ามันมีคนไทยคนเดียวที่สมัครเรียนแต่ถ้าใครสมัครเรียนก็เรียนได้ไงคอร์สเนี้ยนึกออกไหมแต่ด้วยความที่พอมันเป็นคนไทยคนเดียวเราก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะมีแบบว่าภาพจำเกี่ยวกับคนไทยว่า
ว่าคนไทยแบบว่าไม่
ขี้เกียจไหมคนไทยแบบไม่ให้ความร่วมมือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเอาเต็มที่ให้เราแบบว่าเออบอกว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านอะไรเงี้ยจริงๆพูดขำๆอะค่ะก็คือว่าเราตั้งใจแค่นั้นแหละ
อย่าง อย่างออกฟอร์ดเป็นมหาลัยระดับโลกค่ะการเข้าเรียนหลักสูตรอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีข้อจำกัดคุณสมบัติพิเศษอะไรที่แบบกว่าจะเข้าไปเรียนมันจะยากง่ายอะไรยังไงบ้างไหมคะพี่
ค่ะ การสมัครคอร์สแบบระยะสั้นไม่มีแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วที่เราสมัครปริญญาโทอะค่ะ
อืม
อันนั้นน่ะคือยากจริงๆยากจริงๆว่าแบบโหมันมันก็จะต้องมีแบบว่าการเตรียม
อันนั้น อ่า
จดหมายแนะนำตัวอะไร
ในการเขียน เออในการแบบทำเอ่อจดหมายแบบ reference จากใคร
อ่า
referee กี่ท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องทำแบบ written work เป็นยังไงในการเล่าเรื่องการแบบที่เราสนใจประเด็นไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะมีประโยชน์ยังไงกับคอร์สของเขาด้วยเอออันนั้นน่ะยากแต่ว่า แต่ว่าอันที่เป็นสมัครเป็นแบบว่าคอร์สระยะสั้นไม่ไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะแค่แบบเอ่อสนใจสมัครแล้วก็ก็ได้เลยนะคะ
อย่างพอมาเรียนนี้แล้วปริญญาโทอันนั้นก็คือ
ปริญญาโทหมดสิทธิ์ไปตั้งแต่ที่เราไม่ได้เรียนตอนนั้นแล้วค่ะก็คือถ้าจะเรียนต้องสมัครใหม่เลยแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากเป็นเป็นหนึ่งในช่วงเวลาของความทรมานมากเหมือนกัน
ก็คือก็คือพักเลยไม่ไม่สู้แล้ว
ไม่เอาแล้ว
ก็
ไม่สู้แล้ว
คือแล้วตอนนี้ด้วยความที่พอเรามาเริ่มบริษัทด้วยอะค่ะจะทิ้งไปเรียนมันก็ไม่ได้อะเออมันก็เหมือนแบบเรือมันผ่านไปแล้วอะเรือของการเรียนนะ moment ตอนนั้นมันมันได้ล่องลอยออกไปแล้วตอนนี้มาอยู่ใน phase
ขึ้นไม่ทันแล้ว
ขึ้นเรือไม่ทันแล้วตอนนี้ก็คืออยู่ใน phase ของการแบบมาทำยังไงให้บริษัทที่เราทำอยู่เนี้ยมันเติบโตแข็งแรงแล้วก็ช่วยคนได้แบบว่าในวงกว้างมากยิ่งขึ้นอยู่อีกหลักสูตรหนึ่งชื่อปานิป <laughs> ประกาศนียบัตรธรรมาภิบาล สิ่งแวดล้อมสำหรับผู้บริหารระดับสูงค่ะก็เป็น อีกหนึ่งหลักสูตรที่เป็นจุฬาลงกรณ์ร่วมกับ
อ๋อจุฬา
ร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
อะไรหลักสูตรเป็นไงหลักสูตรระยะสั้นระยะยาวอะไรยังไง
เป็นสิบแปดสัปดาห์ค่ะอันนี้ก็ไม่ไม่ได้สั้นมากไม่ได้ยาวมากค่ะก็
คือเรียนที่ไทย
ออนไลน์เหมือนเดิม
เป็นออนไลน์ตอนแรกเป็นไฮบริดออนไลน์ครึ่งหนึ่ง onsite ครึ่งหนึ่งแต่ตอนหลังเนี่ยกำลังจะปรับเป็น onsite ละค่ะ
ก็คือปริญญาโทในไทยก็ไม่คิดจะต่อ
ปริญญาโท คือมัน <laughs> ปริญญาโทในไทยมันใช้เวลาสองปีอะอย่างที่อังกฤษมันหนึ่งปีอะเออมันมันรู้สึกว่ามันมันยังแบบ manage เวลาเวลาได้อะแต่ตอนนี้คือไม่สามารถจริงๆถ้าถ้าถ้าทำได้ก็คือเป็นคอร์สสั้นๆอย่างเงี้ยที่ที่สามารถแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไปร่วมกับโปรเจกต์ของกระทรวงพาณิชย์ชื่อ Idea Lab ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่เราเอาบริษัทเราอะเข้าไปสมัครอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ต้องแบบมี pitching มี present เพื่อที่จะเข้าเป็นเป็นสิบห้าบริษัทจากสามร้อยบริษัทที่ได้รับการคัดเลือกแล้วจะได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงพาณิชย์ ดี ไอ ที พี ที่จะแบบว่าช่วยทำยังไงให้บริษัทเราเติบโตอย่างแข็งแรงมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงแบบสามารถแบบส่งออกได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
คือไม่มีเรียนนอกเหนือจากแบบธุรกิจ
หมดเวลาแล้ว <laughs> ตอนนี้เวลาหมดแล้ว <laughs> ค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วรับเสียงพี่จ๋า